กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักครู่ทุกคนเด้อพี่น้องมื้อนี้แมงนิวก็พาพี่น้องมาสวนหลังบ้านอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องพอดีว่ามื้อนี้ค่ะมีเมนูลาบเทาเนาะแต่แม่ว่าอยู่ตลาดบ่มีหอยเนาะก็เลยให้แมงนิวมางมหอยในในน้องเฮานี่แหละพี่น้องมาทำกินมื้อนี้เนาะมาเบิ่งเนาะพี่น้องหอยที่ปล่อยจะเอาลงมากินเนาะจะเป็นจังไดจะตุ๋ยบ่หรือว่าจะจ่อยเลยพี่น้องเพราะว่าปล่อยไว้เฮาก็บ่ทันได้กินจักเทื่อเนาะมีแต่ปล่อยลงเรื่อยปล่อยลงเรื่อยๆแล้วก็ เอาอาหารลงหายเนาะ ไปไม้ไปตอกพี่น้อง มื้อนี้ก็สิลองเนาะ ลองจับไปทำกินลองเบิ่ง สิเป็นจังไดพี่น้อง เอ๊ะ แต่ว่าใต้น้ำกะลายได้นี่ น้ำแห้งเนาะพี่น้อง แต่ว่าพ้นหากระตกเศร้าคือว่าน้ำแห้งเลยจักสงสัยหัวบ่จังเนาะ นี่ ป้าหอยนี่ กล้องระดูกระดูกอยู่พี่น้อง อืม แถวตีน ยางก็ยังเหยียบเนาะ โอ้ หอย ขวดหูพี่น้องนี่ ขวดหูน้ำก็มีเนาะ นี่นี่ก็น่าจะแม่นพี่น้องแต่ว่าพ้นตกแล้วคือสิออกกลับคืนมาเนาะ นี่อันนี้ก็ยังบ่ได้ตายเนาะแต่ว่า ว่าอยู่แบบนี้ ยังเนาะอันนี้ตาย ตายหลายเติบอยู่พี่น้องพุ่น เป็นยังเนาะแผลหนามบ่หรืออะไรจังไดเนาะ นี่เขาก็สิเอาตัวที่ยังยังเลยพี่น้องเอ๊ะสงสัยผายางหัวอยู่เนาะนี่เพราะว่าพ้นถ้ากะยุดตกนี่น้ำบนาสิแบบสิหมดไวปานนี้นะพี่น้องไอ้ หอยก็มีหลายหอยอยู่พี่น้องจับเอาแบบง่ายๆเลยเนาะ หอยจูบก็มีหอยโขงก็มีพี่น้อง เดี๋ยวสิลองยก นี่ พี่น้อง ระดาบอยู่เนาะ อืมพี่น้อง เอากล้องเดี๋ยวเนาะ ระดูกระดูกอยู่ หอยเฮา หอยสมปิหอยเนาะหอยรวมคุณนะพี่น้อง ทางนั้นเนาะ หอยจูบเฮานี่ ผุนพี่น้อง หากินง่ายเลยเนาะมื้อนี้ จับหอยจูบในบ่อนี่เลยพี่น้อง อืม สำเนียก็พอแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าหอยใหญ่นี่เฮาไปต้มแล้วก็ ซอยเอาอีกเนาะหัวมันใหญ่เฮาก็ซอยเอาพี่น้องนี่เอาแต่พอสำเนียก็พอเนาะ ปะตอนนี้บัวค่ำกันนาจ้า เตรียมเครื่องต่างๆไว้แล้วเนาะน่าจะยังรอถาแต่หอย นี่แหละพี่น้อง กับมะเขือเนาะเดี๋ยวต้องไปเก็บมะเขืออีกมะเขือกันใหญ่ไว้ไว้พี่น้องเมื่อก่อนนี่มันนิ้วเก็บไปแล้วเนาะไปขายมันนี่ใหญ่มาอีกเลยพี่น้องผมนิ้วแห้งวาอยู่คือบ่เก็บแน่เนาะมะเขืออย่ามันแก่ก่อนแต่ว่า <laughs> ยังพันได้เก็บพอดีเลยเนาะมื้อนี้ มีเมนูลาบเทาก็สิได้เก็บมะเขือเอาไปใส่เนาะพี่น้อง มีแต่หมากพอดีกินเนาะนี่ งามงามมะเขือนะพี่น้องเลยบักใหญ่บักใหญ่เนาะ อุ้ยต้นนี้เน่าเลยเนาะแก่แล้วเป็นน้องน้องนิวบ่ได้มาเก็บเนี่ย มีต้นหนึ่งเนาะต้นใหญ่ที่เคยเก็บของนิวหยายไปผุนพี่น้องเหี่ยวเลย เก็บมะเขือดิบนำเนาะเพราะว่า สีซอยใส่นะพี่น้อง เผ็ดดิบเฮาก็กำลังงาม อันนี้มีก็บ่ได้เก็บแต่โดนแล้วเนาะ ใส่น้ำกันแล้วพอเฮายังสิไปล้างอีกอยู่พี่น้องใส่น้ำกันนี่ได้เลยเนาะยังสิไปล้างอีกเทื่อนึงอยู่ ตอนนี้แต่ละคนก็เฮ็ดเวียกของไผของลาวพี่น้องเอ้ยที่ปะกะ เขาไปเฮ็ดหยังกอกๆแกกในสวนเนาะน้องชายกับน้องไผ่กะ กะโมกะมัดเพิ่นเนาะต้มข้าวโมคือกันอยู่บ้าน บ่ได้ไผอยู่พี่น้องของนิวก็เอาเล็กน้อยเนาะ แม่ใหญ่ก็ ฮักกับเขามาแต่นอกเพิ่นไปเฝ้างัวเปลี่ยนพอน้องนิวของนิวเขามาแปลงขอกหมู ต้นเพชรต้นนี้นะพี่น้องใหญ่ออกมาแต่บอน ต้มข้าวหมูเนาะบอนที่มุงราคาใหม่ก็เลยได้ใหญ่เนาะแล้วก็ของนิวมาพังไว้อยู่ในตะวันนาจะบลอดนะพี่น้องเสียดายกำลังแบบ ดกเลยฮะยังลูก น้องนิว
ป้าตอนที่ตาย
ฮะ
ไปก็ป้าป้านะ
ปลาตอดกินใต้เด้เด็กหน่อยโตลงมันกินเหรอได้หนีลงได้ยานได้ มาใช่เดียวนี่
ผู้ ผู้ไหนว่าตายบ่ป้า
ผู้ใหญ่บ้ายกับบ่ได้ค่ะมันใหญ่ตอนยังหน่อยบ้ายใหญ่แต่มันใหญ่แล้วถ้าบ้ายบ่ได้มันมันสิกัด
บ่มีแชร์ทำได้ปลาดุก
บ่มีแขวกับมันกัดได้ลุง แนวมัน
ฮ่าแม่ตับ
มันกลับใส่หล่น
มันบ่โลก
ไปปีกปีกมาควายกุมคุงแม่ได้
เห็นได้ ได้โทรศัพท์
บ่เห็นในโทรศัพท์มันเป็นได้
โลกบด
ความเบาเป็นเนาะอยู่ในหัน น้องนิว มาเก็บเอากกตัวนี้เนาะเพราะว่ามันสิตายเลยน้องนิวเพิ่นหยายมาพี่ ก่อนนะพี่น้องหน่อไม้เกิดซองหนอเลยเนาะ คักคัก หอย หอยจูบหอยอันนั้นปนกัน เด็กๆกับปกันลีนำกันอยู่พุ่นพี่น้องสิเนาะแต่ละมื้อ บางมื้อก็ดีกันมื้อก็ผิดกันมื้อก็ตีกันเนาะลิ้นกันนำกันเป็นเรื่องปกติพี่น้องแล้วก็ลิ้นนำกันแล้วก็ตีกัน มาเลยแต่สวนอาทิตย์ก็กำลังออกแต่สวนเนาะได้ยังเนี่ยเก้เห็นแล้วกระเจี๊ยบค่ะ
อืมยังบ่ได้ซีบ
กินเลย ยังบ่ได้ซิมซ้ำ ยังเหลืออันเดียวอันหนึงก็งัวกินเลยต้นนั้นก็ยังบ่ใหญ่ซ้ำ
อ๋อยังซอกหน่อย
จองบ่
ยัง มันเดินเลยเอาซะเอามากระซังออกมาแล้วก็เอามาเลย
มากระซังเสียเสียเอามาต่อมังนาวบ่เอามาเห็นยัง
เอาไว้ในซ่าน
หอยเด้เก็บหอยมาใส่อันลาบเผา ใต้ลาย
ฮะ
ใต้ลาย
หามันบ่ได้เปียก
น้ำมันโบกแหละเจ้าว่ามันอันนั้นปะจังมันถั่วปะจัง
น้ำบ่ได้เปียก
ทางนี้กับบัวคำเนาะเห็ดยังคำ
โอเค
ซอยหมักพริกเกียมเครื่อง อันนี้อ่ะห้อยนี่ ห้อยแล้วก็ผักหมักเพชรกับหมักเขือ อ้าวเท่าหลวกแล้วนะ คือยังเคี้ยวแห้งแท้ สบายดีเนาะอาทิตย์ทักทายพี่น้อง กำลังช่วงนี้อยู่บ้านก็มีเวลาได้ทำความสะอาดบ้านเนาะแต่ว่าบ่ฮู้สิแล้วมื้อใดเพราะว่ามันหนักแฮง เฮ็ดไปเรื่อยๆ ไหลไปซะน่ะ อืม เอ้ยอยู่น้ำนางเด้อ อันนี้ก็คือบอน เศษบอนมักขี้เหงื่อเนาะพี่น้องเฮ็ดเป็นฝุ่น ฝุ่นยังเกาะฝุ่นเจ้พุยเจ้เนาะ พุยเจ้คือที่ คือที่ได้ไปเฮียนอยู่อัน ยังเกาะอุดรมาตอนตอนพี่น้องตอนที่ไปเบิ่งสวนเพิ่นอยู่อุดรเนาะอยู่คลินิกอ่าสดานาดบ่เป็นนิวจือสืบบ่ได้เนาะ ที่เพิ่นแบบว่ามักมักพืชอ่าเศษพืชผักนี่นะพี่น้องโดยที่บ่มีเคมีเลยเนาะคือใส่เศษต้นไม้ใบหญ้าแบบนี้เนาะในการมักนี่ อยู่นี่ก็เป็น อ่า บอนปลูกต้นมอกต้นไม้ต่างๆเนาะ มีเบี้ยมะเพ็ดปัก ผักอีตูแล้วก็มีเบี้ยผู้เบี้ยผักหอมเนาะ นี่ก็กำลังเข็ดหัวเกี่ยมสิปลูกมะเพ็ดเนาะ ใหม่มาแต่บาทเดือออกบ่เนี่ย หรือ เออ เพิ่นทางกอไผ่เนาะพอสไตล์แล้วก็ไปขอมาเฮ็ดหักหัว ระวังตกลงหันเด้อลูกเด้อ ระวังตกลงหันเด้อ แต่ละมื้อก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องจะบ่ค่อยมีเวลาแบบว่า บ่มีผู้ใดว่างเนาะ แต่ละมื้อก็คือจะเฮ็ดหันเฮ็ดดีอยู่บ่เช้าเนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเอาหัวเขาหอกแล้วเดี๋ยวมึงเนียวสิหาไปเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าเห็นควันไฟขึ้นแล้วแม่น่าจะ ดังไฟเลยพี่น้อง ขับมาแล้วก็ ตอนงัวตอนแบะเขาขอกเนาะแต่ว่าแบะบ่หัวครบแล้วบ่เนาะอันนี้ก็มีทั้งเป็นคอทั้งขอกหมูแล้วก็เป็นทั้งขอกแบะเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้มาครบบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิได้ขึ้นย่างกันไปเบิ่งเนาะบันไดพี่น้องอุ้ยหลันนำกับนี่ครบบ่มาครบบ่สูตัวนึงเนาะครบอยู่เนาะพี่น้องนี่เลือสำนีเนาะแบะปีนี้ตายไปหลายตัวเพราะว่าไปกินใบมันพี่น้องแบะหน่อยตายไปสามเนาะแบะใหญ่หนึ่ง <laughs> ตัวนี้ก็เกือบตายแต่ว่าหลอดกลับมาได้เนาะตอนนี้ก็เลยยังเหลืออยู่หกตัวเนาะขอกเป็ดหน่อยใหม่มื้อนี้พอน้องนิวฮักก็เฮ็ดไปหมาดๆเนาะไล่จับเขาแล้วเฮ้ยครบแล้วบ่คันใหม่พี่น้องคันแต่พี่มาเลยเนาะมันออกในหันบ่มันยังออกพี่น้องเป็ดหน่อยเนาะก็เลยหาตันไว้บดชั่วโมงแล้วก็ยังอยากออกอยู่นี่แถวหลุมนี่มันดูดออกได้ด้วยนี่ผืนบักหางตันไว้เนาะเพราะว่าบ่ยังให้เป็ดเฮาออกนอกพี่น้องคันออกมากก็คือมาพอหอกหมูน้องสายอยู่เนาะคือหมูเพิ่นมันกินเป็ดหน่อยไก่หน่อยพี่น้องก็เลยตั้นบ่ให้ออกมาไก่เนาะคันออกมาเลยแม่นเซตเลยบ่ยังขนาดไก่เพิ่นก็ยังได้เดี๋ยวเอาไปแหยกทางต่างคันเบิ่งแหยกคือบ่ยังเนาะตายเบิดบอนสำหรับเป็ดพี่น้องขอเป็ดไหมฮะเนาะอันนี้ก็งัวพี่น้องครบแล้วบ่ทางเบิดสิบสองโตอันนี้ซื้อน้ำตาลเด้อพี่น้องแต่ละมื้อก็สิได้ดังไฟให้เนาะเพราะว่าคันบ่ดังไฟนี่แบบยุงหินมันร้ายนะพี่น้องงัวเฮาก็สิอยู่บ่ได้เนาะอีต้นก็เลยได้ดังไฟให้นี่ดังไว้สิแล้วก็ไข่แน่เนาะเดี๋ยวอีกมันเหมือนเหมือนแต่น้อยไฟโซลาร์เซลล์ก็ทำงานก็คือบ่อยากมาปิดเปิดไฟเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีไฟเอาไฟโซลาร์เซลล์เข้ามาแล้วก็สิสบายแน่พี่น้องได้เวลากินข้าวแล้วพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อมีมื้อนี้เนาะเมนูเฮาก็มีลาบเทาแล้วก็หมกปลาอูปลาทอดไข่ให้เด็กๆเนาะตอนนี้ยังมาพันครบพี่น้องตู่โยดเนาะเพิ่นมาลีนนำมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อเด็กๆกะ
ไปเด้อ
ของไปของมันเนาะ
แบบเท่า
ไอทิพย์เพิ่นยังบ่ได้มานะเพิ่นยังแป้งเครื่องอยู่พุ่น
บ่มาพี่
เออไม่ไม่โยนมาลินเนาะบ่ค่ำตั้งแต่บ่ค่ำมาหมายยังบ่ทันพอกันมื้อนั้นโทรหานำมากินสินดาดเพิ่นรับเลยเพิ่นนอนเนาะก็เลยบ่ได้มา
หลับเท่าอีกแล้ว
ลัดเท่า หอยพี่น้อง
คือบ่กินข้าว
กินแหละ
ไปเจนาจ้ะ
พุ่นยังเงินขัว
เบิ่งน้ำแหน่
เขากินไข่
เบิ่งน้ำแหน่
เป็นไผขาย
เบิ่งน้ำแหน่
กินไข่เฮากินไข่
กินแหน่ไข่นี่ กินแหน่ไข่
ทำเอวทำเอว
อืม
กินแหน่เด้อไข่นี่นี่นี่
อืม ชิมมึงด้วยตุโยชน์
กินมึก
หายแท้ๆได้
กินป้าอีกก็มัน กินป้า
ซื้ออยู่ตลาดปะ
เท่าบานได้ก็แม่เท่าบานอันดงบูนบ่
ป้าอีก
อืม <laughs> อย่าในบ่าวกินหมด
บ่บ่เบิด อันนี้ยังเต็มจานอยู่ เออบ่ให้ลิ้นน้ำเนาะดำบ่ให้มาอยู่น้ำเนาะบัดนี้
ย่านบ่อิ่ม
กินบ่ละยัดใส่คำใหญ่ๆให้เบิดบ่
กิน
กินหมกป้าอีกก็
หากอยากอิ่มแล้วกินดนเลย
พอเลยละหาบักเนียอยู่รอให้ลงอยู่รอให้นะ
ใส่ร้ายหรือว่าค่ะ
พูดรอ
ไม่โดน หวานคือถือกูบาเลยสี่ห้าร้อย
ใส่ลูกโดดบ่ โอ้
นี่แบบบักกันเนี่ย
เป็นสิถึกลูกโดดแท้นี่ก็ได้
บักกันยังข้าแห้ง กินกินบ่เป็น
เป็นไงให้มันหน่อยแห้ง
ฮะ บ่ได้ฮักบ่
น้อยๆเนาะปลากระแยงค่ะก็ได้
ต้องหักตัวบ่หัก
ยังแบบเกลือหมูอย่างเงี้ย
แซ่บ หรือว่าหมูอยู่บ่น่ะ
แซ่บแซ่บ
อืมฟังปาก
เห็นบ่
คนรู้จักกันเขาเก็บแห้งเขาเอาครับ
บ่อันนี้อันนี้นะแบบบ่ให้เราฮู้กันคือเฮาคือข่อยนี่นะ
เละเละ เบิ่งน้ำมา เบิ่งน้ำกัน
นั่นน่ะ
กินข้าวแล้วแล้วก็กินส้มต่อเนาะส้มหมักส้มหม้อ
จนกระตา
อืมมันอย่าเผ็ดมันเผ็ดลูกอย่ากิน
แล้วว่ามันคาคอเด้อ
อย่าเจ็บท้อง
ยำยำยำ
ยุ่งก็มีได้ชู้มันจ้า
อิหยังลูกเอ้ยอีหลาเป็นอะไรลูก
เดี๋ยวกินข้าวแล้วแม่
เบิ่งแต่ใจว่ายุ่งเมียนเบิ่งเบิ่งเบิ่งแคนมึง
อิหยังลูกอิหยังอิหยัง
เออบ่ทันได้กิน
ยุ่งยุ่ง
จำจำ
นี่เห็นบ่นี่
เนี่ย นี่นี่จำแล้ว
มันยังมันยังบอกนั่นบ่
อืมตัว
แสบบ่แม่
มันประแดงเนี้ยก็บ่แดงจัด
ไอ้ข้างนี้
ทั้งแจวปลาแดกทั้งแจวอันอิหยังก็
วันนี้จ้างเห็น
แจวพง
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ผู้ใดได้สิญาติห้องน้ำกันเนาะบ่แรงนี่
มาเด้อพี่น้อง กินส้มตะแลง
ย่ำไปอัน
กิน
อืมพี่น้องกินน้ำ
อันประตูนะมันนักไปเรียนรอ
ย่อเลยเจ็บเอวกันนะ
อ่า คือเอาสิ่งมาใส่
อวยจะย่อ บ่อัดเบิดแรงเอาทางที่รักคือเก่า
บ้านมันมาหน่อยมัน กูบอกว่าให้เอาอันเสือกเขานะดึงเอา
เพิ่นก็เอานะเอาเอาแท้เอา
ดึงไปใช้เสีย
ตอนนี้ทุกคนอยู่เที่ยงกายังกินสมกันต่ออยู่พี่น้องแต่ว่ามันนิวหันได้แยกตัวออกมาก่อนเนาะเพราะว่าเด็กๆอยากรับเลยพี่น้องก็เลยว่าเอาเด็กๆมานอนก่อนเนาะส่วนนี้ก็เป็นอีกคลิปแล้วพี่น้องบรรยากาศยามแลงที่มันนิวเก็บมาฝากพี่น้องถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบังโฆษณาบุคคามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นิวในการเห็นคลิปต่อๆไปได้เด้อพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปต่อไป